สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาสอนทำไอซิ่งกันนะคะ ทำตามได้เลยนะคะ ให้เราเข้ามาใน F I Q นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลย หน้าตาอย่างนี้เลยนะทุกคน นี่หน้าตาอย่างนี้ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะ เอ่อแล้ว ก็เอ่อ ให้เราเข้าไปในนี้เลยถ้าแบบ ในเข้ามาแล้วเจออย่างนี้เราก็กดกากบาท แล้วถ้าใครที่ยังทำไม่เป็นนะคะก็กดเข้ามาแล้วมันจะเจอหน้านี้ใช่ไหมแต่เราเล่นไม่เป็นแล้วก็แบบ กดมั่วๆไปเลย แล้วก็แบบ พอแบบทำเป็นแล้วก็ค่อยมาทำอ่ะทุกคนแล้วก็แบบแล้วก็ทำไปเลยอะเมื่อก่อนเราคือเรากดตรงเนี้ยเนี่ยที่เราเลื่อนไว้อยู่อะ เนี่ยแล้วก็ไปกดหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ยทุกคน เนี่ยตรงตรงที่มันเป็นรูปโลกอ่ะอาจจะแบบทำไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า ยังไม่ได้สร้างไอ้นั่นไอ้นั่นขึ้นมาที่มันวาดอ่ะทุกคน ยังไม่ได้สร้างขึ้นมานะ ก็เราก็ จะมาช่วยกันนะคะทุกคนเนี่ยให้เรากดไปตรงรูป รูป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 ที่มีเนี่ย แกงเลื่อนอะไรของฉันนี่แหละเนี่ยกดเข้าไปตรงรูปปากกานะทุกคน แล้วเราก็จะเห็นสิ่งที่เราวาดไว้นะคะคนที่ทำเป็นเท่านั้นนะถึงจะมี เนี่ยคนที่ทำเป็นเท่านั้นนะทุกคนถึงจะมีอย่างนี้คนที่เข้ามาใหม่ๆอาจจะไม่มีนะอาจจะไม่เห็น เพราะว่าเราอะยังทำไม่เป็นใช่ปะล่ะอ่า อ่าให้เรากดมาลงข้างล่างนะทุกคน ข้างล่างเนี่ยข้างล่างตรงเครื่องหมายบวกอะให้เรามองมาด้านล่างอย่าไปกดอะไรทั้งสิ้นกดเครื่องหมายบวก และถ้าใครอยากทำแบบขนาดแผ่นยังไงก็กดเข้าไปนะคะแต่เราจะชอบใช้สระแอชอช้างทหาร สอเสือสระแอตะเต่ามอม้าปอปากะลันนะคะอาจจะไม่ได้ไอ้นั่นนะเพราะว่าขี้เกียจสะกดแล้วให้เรากดมาที่หนึ่งอันที่สองสามสี่ ให้เรากดมาอันที่หกหรือใครจะใช้อะไรก็ ชม กดไปเลยนะคะเนี่ยเรากดมาแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้เราใช่ไหม แล้วเราอ่ะก็จะแบบ แล้วก็ให้เราไปเลือกสีนะคะ ส่วนเราที่เราจะมาสอนทุกคนเนี่ยก็คือเราอ่ะจะ ทำเป็นแบบก้อนเมฆให้ ทุกคนได้ดูกันนะคะ หรือใครจะทำสีไหนก็ทำได้นะไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามเราหรือถ้าใครแบบมือใหม่อ่ะ ก็อยากจะทำตามเราอ่ะ อืมก็ได้นะทุกคน ว่ามันทำได้หลายแบบนะ แต่ละคนอะ แต่ละคนความคิดก็แตกต่างกันนะคะ เราก็ลองแล้วสีม่วง สีฟ้า สีชมพู ลองหมดแล้วนะทุกคน มันก็โอเคอยู่ มันก็ไม่ได้ลายนะคะ แต่เราจะใช้เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เว้นระยะให้เขานิดนึงนะทุกคนให้มันมีรูอ่ะ อย่ามีสีไหนเยอะไปน้อยไป นะ ให้มันแบบเท่าๆกันนั่นแหละอะ พูดง่ายๆเลย แล้วก็ให้เรากดมาตรงนี้นะ ที่มันเป็นลูกศรให้สังเกตก็ได้นะ ข้างล่างสุดเลย เราจะมีมุมโทรศัพท์ใช่ไหม จะมีข้างล่าง ด้านซ้าย ด้านขวา ด้าน ล่างใช่ไหม ให้เรามองไปด้านล่าง ด้านล่างไม่ต้องมองด้านซ้ายด้านขวานะคะ ด้านบนมองแค่ด้านล่าง แล้วเราก็เห็นลูกศรที่เรากดเข้าไปตอนมาไหม ให้เรากดไปตรงผู้กัน แล้วก็กด แบบที่มันเป็นมืออะกำลังจะระบายอะ ทำ ทำรอย เบียดอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน กด กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็เราก็จะปรับขนาดได้เหมือนไอ้นั่นใช่ไหม อ่า ให้เรากดลงไปจะทำยังไงก็ได้นะทุกคนให้มันสวยอะ จะผสมสีก็ได้จะอะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะ แต่เราคลิปนี้เราจะมาสอนผสมสีก่อน อ่า ก็ประมาณนี้ใครทำเป็นเราก็ อาจจะว่าง่ายนะทุกคนเราก็ว่าง่ายปกติเราทำไม่เป็นอะ นี่ก็จะออกสวยๆนิดนึงแต่ว่าเราจะต้องเติมสีน้ำเงินนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า สีน้ำเงินมันแบบมันอ่อนมาก บอกแล้วนะทุกคนอย่าสีเยอะไปน้อยไป เนี่ยอันนี้เราก็ทำสีไอ้นั่นเยอะเกินสีฟ้า เนี่ยพอเราทำสีน้ำเงินเยอะเกินสีน้ำเงินมันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยไม่ค่อยสวยใช่ไหม บอกแล้วนะทุกคนให้เราทำให้มันสวยๆไม่ต้องรีบนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวเราจะจะลบให้ดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาสอนใหม่กันนะคะทุกคน โอเคแบตจะหมดเดี๋ยวนะทุกคนทุกคนอยากได้เป็นสีไหนเม้นมาได้นะคะเดี๋ยวทำให้เนาะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะรีบๆทำนะคะเพราะเหลือห้านาทีแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะทำเป็นสีอันนี้ก่อน อยากให้เราผสมสีอะไรเม้นมาได้นะโอ้ บอกแล้วนะทุกคนอย่าสีเยอะไปน้อยไปให้มันเท่าๆกัน เมื่อกี้เห็นปะทุกคน สีม่วงก็ต้องแบบเอาใจเขาหน่อยเพราะว่าสีม่วงมันน้อยนะ ให้มันชิดๆไม่ต้องชิดกันมากก็ได้ ให้เราเอาสีไหนก็ได้นะทุกคนมาผสมกันอย่างนี้ปรึ๊บเห็นไหมมันก็จะสวยมาก เห็นปะสีไม่เยอะไปน้อยไปมันก็จะสวยมาก อ่ะประมาณนี้ถ้าอยากให้เรามาผสมสีอะไรเม้นมาได้นะคะคลิปนี้ไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ